สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีดูว่าใครส่องเฟซเรามากที่สุดนะครับผม ครับผมก่อนอื่นก็ไม่ทำให้เสียเวลานะครับผม แล้วก็เข้ามาเบราว์เซอร์เฟซหน้าเฟซเราของผมของเรานะครับผม จากนั้นเราก็กด Ctrl U ครับผมอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม มันก็จะขึ้นโค้ด Facebook ของเราทั้งหมดนะครับผมเออว่ามีอะไรบ้างในนี้ครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็กด Ctrl F ครับผมอ่ะมันจะขึ้นมาให้เราค้นหานะครับผม พิมพ์ลงไปเลยนะครับผม พิมพ์คำว่า group G R O U แล้วก็ P แล้วก็เติม S ครับผม จากนั้น ใส่โคลอนครับผม อ่ะ โคลอน แล้วก็กดวงเล็บเปิดครับผม แล้วก็กด enter ครับผม อ่า พอกด enter เรียบร้อยแล้วครับผม มันก็จะแสดงหมายเลขของคนที่ส่องเฟซเรามากที่สุดนะครับผม ตรงนี้นะครับผม จากนั้นเราก็กด copy ไปเลยครับผม พอ copy เสร็จแล้วก็กลับมาหน้าเดิมครับผม หน้าเฟซหลักของเรานะครับผม จากนั้นครับลบตรงนี้ออกนะครับ ลบลิงก์ตรงนี้ออกนะครับผม ให้เหลือคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ครับผม จากนั้นครับผม กดก็กดวางครับผม โทษทีนะครับผม อ่า มันก็จะแสดงหน้าของ Facebook คนที่ส่องของเรามากที่สุดนะครับผม ส่วนของผมได้บล็อก Facebook ของคนนั้นไปเรียบร้อยนะครับผม กรณีนี้มันเสี่ยงอันตรายต่อ Facebook ของผมครับ ไม่รู้ว่าเขามาดีหรือมาร้ายครับผม ก็เลยบล็อกไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม จะมีคลิปใหม่ๆมาเสนออีกนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ